สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเพื่อนๆสวัสดีวันนี้ป้าอ้อยก็มาพบกับเพื่อนๆเหมือนเดิม วันนี้ป้าอ้อยจะพาเพื่อนๆมาดูหัวบอนซี่กันเนาะ ก็มาดูกับเพื่อจะทำจำนวนไงเพื่อนๆจ้าแล้วเมื่อวานนี้ที่ป้าอ้อยเอาชายชนมาแบ่งปันเพื่อนๆที่ป้าอ้อยบอกว่าป้าอ้อยแยกเอาไว้ต้นนึงก็คือต้นนี้เนาะ แล้วก็ต้นที่เป็นฟอร์มกอมีคน F แล้วจ้ะ เมื่อวานขายต้น200เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยพอมาจับอย่างเงี้ยเพื่อนๆให้ว่ามันต้นใหญ่ก็บอกเลยนี่ดูใบนี่แล้วรอดไม้แทงแดงเป็ดเป้แล้วดูหัวเนี่ยเพื่อนๆนี่ป้าอ้อยหลือไว้3-4 วันเลย <laughs> แล้วก็เอาไว้เงี้ยยังไม่เหี่ยวเลยป้าอ้อยก็เลยจะเอาหัวเข้ามาไอ้นี้เนี่ยลอยเข้าเนาเนี่ยเห็นปะเพราะดินเหนียว ดินเหนียวมากเลยอ่ะ ป้าอ้อยก็เลยจะเอามาทำจำนวนก็จะมาให้เพื่อนๆดูนี่หัวเนานะไม่ใช่ลอยเข้าป้าจอมนะจ๊ะ เนาะถ้าบอนป้าจอมอ่ะเพื่อนๆมันจะ ตรงที่ว่ามันโผล่มาไหมมันจะเป็นกลมๆป้อมๆมันไม่มีเขี้ยวตาแตกอย่างนี้หรอกมันก็จะแตกอยู่ตามรอบโคนนะเนาะอันนั้นบอนผ้าจอมที่ป้าอ้อยเคยพาเพื่อนๆไปดูแล้วว่า เวลาเขาโผล่ขึ้นมาก็จะเป็นแบบไหนแล้วก็นี่ก็คือ บอนซี่ที่ป้าอ้อยเก็บเอาไว้ทำพันธุ์อันนี้มีนามว่าคุ้มทอง ก็ค่ายเพื่อนๆไปบ้างแล้วแหละใครไม่ชอบไม่รู้แต่ป้าอ้อยชอบเนาะเนี่ยพอโตขึ้นมาเขารูปร่างเขาก็เป็นแบบนี้แหละแล้วตอนนี้เนี่ยเขาก็แทงรอดนะป้าอ้อยก็รอว่าให้มันเลื่อนน้อยเขาก็แทงรอดเลยแต่ป้าอ้อยก็อยากจะเห็นว่ามันใหญ่แค่ไหนแต่ก็เลี้ยงมานานแล้วแหละ เอาตั้งไว้ข้างนอกมาตั้งนานแหละ <laughs> เขาก็ยังแทงรอดไม่เลิกเลยแล้วป้าอ้อยอยาก จะขยายพันธุ์ไง มันไม่มีบอนซี่เขาข้าวจุดแบบนี้มั้งเลยอุตส่าห์เก็บไว้ แล้วก็จะมีอะไรนะบางใหญ่ย่างนึงใช่ป่ะเนาะ ไม่ขึ้นนะเพื่อนๆเดี๋ยวก่อน เรามาดูเขาซิว่าเขามีหัวแค่ไหน อุ้ยเขาก็มีหัวเขาก็มีนอมีเขี้ยวมีตาเนี่ยจุ่มในนี้แหละน้ำ ฝนตกอย่างเลยเมื่อเช้าก็ตกป้าอ้อยก็ส่งบอนซี่ให้เพื่อนๆแล้วนะจ๊ะส่งไปตามลำดับนั่นนะจ๊ะ นี่เพื่อนๆอ้าวมีหัวเหมือนกันนี่อู้ตัวว่าบาบมีนอขึ้นด้วยนี่เห็นปะ คุ้มทองเพื่อนๆเนี่ยป้าอ้อยก็เลยจะเอาเข้ามาทำจำนวนเนี่ยเห็นปะนี่รูปร่างจะเป็นแบบนี้เนาะนี่พอแก่แล้วใบเขาจะเป็นอย่างนี้จ้ะ ตอนเด็กก็จะสีแดงสวยพอแก่แล้วก็ไม่ค่อยสวยเนาะแล้วก็ช่างก็เถอะ อันนี้คุ้มทองเดี๋ยวเน็บไว้ก่อน ใส่กระถางไว้ ใส่กระถาง4 นิ้วนี่ใส่ต้นไว้ชายชนไม่ต้องพอเรารู้จัก อันนี้คือเทปทรงสิ้นเทปทรงสิ้นก็เป็นบอนเก้านะจ๊ะ เป็นสีข้าวจะไม่ค่อยมีแล้วนะป้าอ้อยไม่เคยให้ใครเอามาค่ายเลยเนาะจริงๆนะจ๊ะ เทปทรงสิ้นเนี่ย นี่ก็นานแล้วเคยมีคน F แล้วเก็บไว้ให้แล้วก็ไม่เอา ไม่ชอบไม่ถูกชะตากับเทปส่งสิ้น ชอบบอนข้าวเราไม่ว่ากันเอาที่ชอบแต่นี้ป้าอ้อยก็เลยนี่จะมาดูว่ามีหัวไหม เก็บโอ้โหเพื่อนๆเอ้ย หัวเน่าหัวไม่มีสังงั้น หัวกระจี๊ดนึง นี่เก็บมาตั้งนานเนี่ยเก็บไล่ๆกันเลยนะจ๊ะ หัวนะจะเน่าเนี่ยได้เท่านี้เอง หรือว่าเข้าไปในนี้นี่มีเท่านี้เองจ้ะนี่หัวให้ป่ะเพื่อนๆนิดเดียว แต่ก็น่าจะทำจำนวนได้แต่เคี้ยวตาเยอะนี่เทพทรงสิ้นเพื่อนๆนี่แหละการดูหัวบอนซี่เนาะ แล้วก็อีกต้นหนึ่งชื่ออะไรนะไอเยเลสใช่ป่ะวันนั้นที่ป้าอ้อยไม่ค่ายเดี๋ยวป้าอ้อยป่ะ ในๆกันในๆหรือให้ระเบิด เพราะว่าจะทำจำนวนไว้ไงเพื่อนๆจ้า มีคนท่ามซื้อนะไอเยเลสนะไม่ใช่ไม่มีคนท่ามนะแต่ไม่ได้ค่ายอยากรู้ว่าต้นใหญ่ๆอย่างงี้มันจะมีหัวไหม อึบ มา ป้าอ้อยตั้งตากแดดตากฝนตากลมไว้นี่เห็นปะ แต่เท้าอะไรนะเท้าไก่ซ่อนนะค่ายไปแล้วแต่ไอเยเลสเนี่ยเก็บป้าอ้อยเคยเอามาค่ายอยู่3ต้นแล้วก็เลือกเก็บไว้ต้นนึง นานแล้วป้าอ้อยว่ามันเป็นไม้สวยแปลกดี เรามาดูกันว่าเขามีหัวไหม อยากได้ผันก็เลยชอบ โอ้โหดินเหนียวมากเลย ไม่รู้ว่ามีหัวหรือเปล่านะ ถ้าโดนต้มเราก็โดนต้มด้วยกันนี่แหละจ้ะเพื่อนๆจ้าเพราะก็หลับเข้ามาเหมือนกัน <laughs> ไม่ใช่ข้องตัวเองเนาะ รับเข้ามาเหมือนกันไม่รู้หรอก แต่ดินเหนียวมากเลยเมื่อลอยเอาไอ้นี้โปะข้างน้ำอ่ะ อะไรนะ ไอ้ใบก้ามปู เดี๋ยวป้าอ้อยข้อหลังก็ ฟืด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  นี่ เวฟเรามาดูหัวกัน อุ้ยเขามีหัวเพื่อนๆก็เป็นหัวของเขาเองนั่นแหละแต่ป้าอ้อยจะบอกว่าเคี้ยวเยอะด้วยนี่มีนอมีอุ้ยนอเยอะยู่เพื่อนๆแต่ล้าเขาเมื่อจะเดินไม่สะดวกหรอกเขาแก้จ้านที่เขาซี่น้ำตาลอุ้ยนอเคี้ยวตาเพียบเลยจ้ะ นี่ไอเยเลสอุ้ยนอเยอะแยะเลยหรือเราจะปลูกนี่ให้เป็นพุ่มเป็นกอดีเนาะ เนี่ยใบเขาสวยดีให้เพื่อนๆนี่ งามงามโป๊ด อ่ะอันนี้เก็บไว้อันนี้เน็บไว้ในกีบเขาก่อนชื้อเข้า นี่เราจะเพื่อนๆการที่เราจะขยายพันธุ์บอนซี่เราก็ต้องดูบอนซี่เนาะเพื่อนๆเนาะต้นที่เข้าเราเอาไว้นานๆเนี่ยเอาไว้ข้างนอกเลยนะเนี่ยเอาไว้เนี่ยเขาก็มีหัวเราก็ทำจำนวนได้แล้วเพื่อนๆเนาะ เขาก็จะมีหัว ตั้งไว้ข้างนอกเพื่อให้หัวเขาโตไวๆเพื่อนๆถ้าเกิดเราแช่น้ำไว้อะไรอย่างงี้มันก็โตแต่มันก็ไม่ไหวหรอกปล่อย แล้วสมมติว่าถ้าเกิดบอนของเพื่อนๆอะใบมันดกใบมันอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆอยากจะขยายพันธุ์จำนวนเนี้ยบอนต้นนี้เพื่อนๆก็ตัดใบเขาทิ้งเอามาตั้งไว้ข้างนอกสักเดือน2 เดือนเดี๋ยวหัวเขาก็ใหญ่เพื่อนๆเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะมีบอนซี่สวยๆเอาไว้ขยายพันธุ์เต็มส่วนนั่นแหละจ้ะแต่วิธีการขยายพันธุ์ไม่ต้องทำให้ดูแล้วเนาะเพราะว่าเอามาทำให้ดูแล้วแล้วเพื่อนๆเนี่ยก็ไปสังเกตเอาเองเนาะ เนี่ยวิธีการดูเนี่ยเนาะ สวยแล้วก็จะมีศิลาหุ้มทองอีกนะแล้วก็น้ำตาทศกัณฐ์ที่ป้าอ้อยจะ ทำจำนวนไว้เอาละ ก็พามาดูเรียบร้อยแล้วต่อไปเดี๋ยวป้าอ้อยก็จะมาค่ายบอนซี่มีบอนซี่มาแบ่งปันเพื่อนๆป้าอ้อยจะให้ดูบอนซี่ตัวหนึ่งอันนี้มีนามว่ามังกรทองเพื่อนๆมังกรทองตัวเนี้ยป้าอ้อย F มาตั้งแต่ F น้องประจำนี่แหละที่ F ยักษ์เขานี่แหละจ้ะ เนี่ยป้าอ้อย F มาตั้งแต่ ก็น่าจะเกือบ2 ปีแหละเพื่อนๆเนี่ยได้เท่านี้แหละ ได้ลูกขึ้นมา1ต้น2ต้น3ต้นแล้วก็4ต้นเพื่อนๆนี่เป็นฟอร์มกอเป็นพุ่มอย่างนี้เลยเห็นปะจ๊ะมังกรทองเนาะ มันสวยนะจ๊ะเนี่ยนี่คือมังกรทองเพื่อนๆอันนี้ไม่ได้เอามาค่ายว่าจะมาเปลี่ยนกระถางเพื่อนๆเปลี่ยนกระถางก็อาจจะแงะนอต้นลูกนะค่ายแล้วก็ต้นลูกต้นแดงต้นนี้นะเนี่ยอาจจะแงะต้นเนี้ยค่ายตอนที่ป้าอ้อยเอฟมาคือเท่านี้เองนะจ๊ะเนี่ยเท่าต้นลูกอันนี้นะเพื่อนๆ เนี่ยเลี้ยงมาเนี่ย ปีนึง ปีกว่าๆได้เท่าเนี้ย <laughs> ได้เท่านี้จริงๆก็เลยเอามาอวดเพื่อนๆดูเนี่ยว่าการเลี้ยงบอนซี่เนี่ย บางอย่างมันก็เลี้ยงนานกว่าที่เราจะได้ผลผลิตออกมาเนาะบางอย่างเราก็บางต้นมันก็แตกกอง่ายบางต้นมันก็แตกกอยากมันก็ไอ้นี้ แล้วแต่ว่าเราจะ ทำจำนวนได้ประมาณไหนเนาะ ถามถึงบอนมีหู้ป้าอ้อยก็มีนะ มีหู้ใต้ใบแล้วพูดรู้เรื่องว่าแล้วว่าจะไม่ยกมาให้ดูนะไม่อยากจะอวด อวดแล้วเมื่อมันจะค่ายหมดนะ <laughs> ไม่อยากจะอวดเลยอวดเพื่อนๆก็เอฟหมด เนี่ย อันนี้ก็เหมือนกัน บอนมีหู้อันเนี้ยจะค่ายดีมากเลย มากี่รอบก็หมดนี่อันนี้มีลูกด้วยนะอุตส่าห์เลี้ยงต้น <laughs> แอบไว้ไม่อยากบอกใครมีลูกแล้วเพื่อนๆเนี่ยมีลูกแล้วลูกเขาก็จะกล้าซี่อย่างงี้อันนี้คือแม่เขา ป้าอ้อยก็เลยว่าจะเก็บมั้งนี่หู้ไม่รู้หู้หรือหลังพึ่งเนี่ยจะไว้ทำพันธุ์รอดไหมก็ออกมานี่มีลูกแล้ว1ต้นเนี่ยเนาะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวอาจจะแงะลูกค่ายก็ได้จ้ะเพื่อนๆแต่ต้นแม้ว่าจะข้อไหว บางเหอะโอ้โหเอากันหมดไม่มีเลย <laughs> มีหู้ใต้ใบ <laughs> เนี่ยเพื่อนๆไม่รู้มันชื่ออะไรมันคือลูกไม้อะแหละแต่เนี่ยเห็นปะมันพูดรู้เรื่อง มันมีหู้ใต้ใบไม่รู้หู้หรือหลังพึ่งเนี่ยแหละก็เลยเอามาให้เพื่อนๆดู เพื่อว่า จะเป็นไอ้นี่กำลังใจสำหรับเพื่อนๆที่แบบว่าเพิ่งเข้ามาเลี้ยงบอนซี่อย่าไปท้อแท้ป้าอ้อยก็เลี้ยงมาตั้งแต่ต้นเล็กๆต้นไหนที่ชอบอะแต่มันก็มีต้นไหนที่แบบว่าขยายพันธุ์ง่ายขยายพันธุ์ยาก โตช้าโตไวมันก็ ถ้าเกิดข้องแพงก็มักจะช้าเพื่อนๆถ้าข้องที่มันขยายพันธุ์ง่ายๆมีจำนวนเยอะมันก็จะถูกอันไหนที่แพงมันก็คือที่มีจำนวนน้อยประมาณนั้นเนาะเอาละเดี๋ยวป้าอ้อยก็ จะมาค่ายบอนซี่นะจ๊ะเพื่อนๆจ้า ต้นนี้ป้าอ้อยค่ายเลยอันนี้มีนามว่านวดมังกรต้นแม่เลยนะจ๊ะค่ายต้นแม่เดี๋ยวเลี้ยงต้นลูกเองเพราะค่ายต้นลูกไม่มีใครซื้อเนาะ ค่ายต้นแม่ ต้นแม่ต้นนี้นวดมังกรป้าอ้อยข้อที่550 บาทจ้ะ550 บาท กัดซี่ยาวอย่างนี้นะเป็นบอนใบไผ่นะจ๊ะก้านดำบอนแข็งแรงอันนี้สามารถผ้าหัวได้เลยเพื่อนๆสามารถผ้าหัวได้เลยนะจ๊ะนวดมังกรต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่500 บาทนี่ยาวมากเห็นไหมนี่ยาว ยาว อันนี้ก็อีกครึ่งหนึ่งแหละใบให้ดูนะจ๊ะป้าอ้อยข้อที่550 บาท นวดมังกร เป็นบอนใบไผ่นะจ๊ะ550อันนี้เป็นไซส์แม่พันธุ์เพื่อนๆมีหัวเพื่อนๆสามารถเอาไปทำจำนวนได้เลยใครที่จะเอาไปทำจำนวนเนาะลองดู ของสวยของแปลก นวดมังกร ต่อไปอันนี้มีนามว่ามุกดาหารเพื่อนๆลอดไม้แทงแล้วเมื่อวานต้นมะนี่ไม่ใช่ต้นมะหวานนะคนละต้นกันนะจ๊ะ ไม้มันโยกไปเยกมามันไอ้นี่ไงฝนมันตกเยอะตอนนี้ก็ดินช่ำดินแฉะเนี่ยแล้ววันนี้ มันเล่นนพเก้าป้าอ้อยสยับเลย <laughs> ป้าอ้อยก็ฮุบฮุบมาด้วยนะมันโยกไปเยมาแล้วแต่เพื่อนๆนะจ๊ะนี่ดินมันร่วมเลย ไม้มันก็เลยโยกแต่ให้ดูเนี่ยแต่ว่าเขาปลอดภัยดีนี่มีรอดไหม มุกดาหารเพื่อนๆมุกดาหารต้นนี้ป้าอ้อยก็ข้อที่280 บาทจ้ะบอนมีหัวนะ เอาอันนี้ไม่ใช่ขอโทษอันนี้แซงคอมเมนต์เอาเมื่อวานมุกดาหาร ป้าอ้อยก็ว่าป้ายเหมือนแปลกๆเพราะถ้ามุกดาหารเขาจะป้ายจากสะดือลงไปเนาะอันนี้มันแซงคำแมนขอโทษนะจ๊ะขอโทษ มันคนละอย่างกันแซงคำแมนจ๊ะ แซงคำแมนอยู่ตับ คุณฉางคุณแพนเนาะถ้าจับไม่ผิดแซงคำแมนข้อที่280 บาทจ้ะ เอาไปบอนห้ายากอยู่ดิ นี่ยิ่งแซงสลานลมยิ่งยากใหญ่นะจ๊ะแซงคำแมนจะ280 บาทใส่แม่พันธุ์เพื่อนๆใครจะไปทำพันธุ์ อันนี้หนุมานสืบมันคาเพื่อนๆหนุมานสืบมันคามีหู้แล้วนะมีหู้ใต้ใบแล้วนะนี่เพื่อนๆเนี่ยแหละมันโดนไอ้เนี่ยฝนเนี่ย นี่ป้าอ้อยเอาไว้ข้างในอันนี้ใบอันนี้ไม่มีหู้ใบแก้นี่มีหู้แล้ว อันนี้อย่างเนี่ยเพื่อนๆ อ้าวแล้วแต่ใบนี้ยังไม่มีใบนี้มีแล้ว หนุมานสืบมันคาสืบมันคาต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่230 บาทจ้ะหนุมานสืบเนาะ หนุมานสืบ230 บาท นะ สุกแล้ว230จ้ะ หนุมานสืบมันคานี่เพื่อนๆเนาะนี่ใบซีสวย สดจัดจ้านในย่านนี้ใครยังไม่มีเอาไปสะสม อันนี้ก็คือผู้เฒ่าเฝ้าเรือนเพื่อนๆ ผู้เฒ่าเฝ้าเรือนต้นนี้ป้าอ้อยก็ข้อที่230 บาทเหมือนกันจ้ะนี่ผู้เฒ่าเฝ้าเรือนนี่กัสซี่ยังสวยแล้วนะจ๊ะ อันนี้คือรอดไหมเขานะเพื่อนๆอันนี้คือรอดไหมเขานะจ๊ะนี่รอดไหม ผู้เฒ่าเฝ้าเรือน เข้าแข้งนะกลาง <laughs> เอาออกให้ดูเฉยๆแต่เขาขำหมาก็ขำไปก่อนแต่พอตอนแพ็คเดี๋ยวป้าอ้อยเอาออก ให้ดูอาการแข้งกันเนี่ยดูรอดไหมนี่เห็นปะ ต้นแข้งแรงดีนะจ๊ะเนี่ยบอดซี่มันต้องแข็งแรงอย่างนี้ ตอนแรกหนพเก้าป้าอ้อยก็แข้งอย่างนี้แหละเพื่อนๆฟ้นมาหมดเลยมันนักใบอ่ะป้าอ้อยเจ็บใจป้าอ้อยดันเอามาตั้งไว้ข้างนอกอันนี้ป้าอ้อยอยู่ในล้มตรงนี้ไง โมโหมากเลย230นะจ๊ะผู้เฒ่า อันนี้ไม่มีลูกนะจ๊ะไอ้ที่ค่ายนั้นมีลูก ที่ค่ายไปนั้นมีลูกอันนี้ไม่มีลูก สวย ผู้เฒ่าเฝ้าเรือน อันนี้อยู่ตับเทวดาประจำเฝ้าเรือนนะจ๊ะ230หนึ่งต้น บอนก็น่ามีหัวแล้วแหละเพื่อนๆแต่เอาไปเลี้ยงหน่อยให้มันยุบเองเพราะมันกำลังสวยเพื่อนๆเสียดายเนาะ นี่230ต่อไปอันนี้นายทองเม่นเพื่อนๆนายทองเม่นมีรอดไหมแล้วนี่แข็งแรงต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่200 บาทจะนายทองเม่นเพื่อนๆนายทองเม่นยังสวย200 บาท แล้วก็อันนี้ลาหูอมจันทร์ลาหูอมจันทร์ต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่200 บาทจะเพื่อนๆจ้าอันนี้มีหูยังวะ อันนี้ยังไม่มีหู ลาหูอมจันทร์200 บาท200 บาทจ้าลาหูอมจันทร์นี่ใครจะรับก็ทักหาป้าอ้อยได้เลยนะจ๊ะลาหูอมจันทร์200 บาท ล่วงปู้แว่นเพื่อนๆล่วงปู้แว่นต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่250อยู่ตับเกจิอาจารย์ต้นใหญ่ต้นสูงนะจ๊ะไม่ใช่ต้นเล็กนะจ๊ะเพื่อนๆจ้านี่ล่วงปู้แว่น250 บาทจ้า ตับเกจิอาจารย์ ต่อไปอันนี้คือยักษ์ปักลั่นของป้าอ้อยเองนี่แหละทำเอง มันไม่มีอะไรค่ายเลยเอามาค่ายก่อนพอปักลั่นป้าอ้อยมีไร่ต้นนี่ป้าอ้อยจะบอกว่าป้าจอมนะอันนี้1 ต้น2 ต้น3 ต้น4 ต้นนี่และต้นที่5ต้นน้อยออกมาอีกแล้วนี่5 ต้นกระถางนี้อันนี้ของป้าอ้อยเอง ป้าอ้อยค่ายที่200 บาทปลายมันยักษ์ปัก200ค่ายมัน200 บาท5 ต้นเพื่อนต้นเท่าไหร่เองเนี่ย40 50 บาทนี่ลูกน้อยออกอีกต้นนึงแล้วนะเพราะว่าป้าอ้อยฟังทั้งหัวยังไม่ได้แยกป้าอ้อยมีเยอะ ยักษ์ปักลั่น อ้าวเดี๋ยวเนี่ยตอนเลี้ยงก็เลี้ยงแบบนี้พอนั้นพอโตขึ้นเข้ากระด้างเป็นซี่ข้าวซี่ชมพูของข้าวเองเพื่อนๆเห็นปะนี่เห็นปะนี่ยักษ์ปักลั่นเนี่ยตระกูลเดียวกันมาด้วยกัน แต่อันนี้มันมีป้ายชมพูอันมีป้ายข้าวแบบอ้อยก็เลยไม่รู้มันป้ายข้าวป้ายชมพูงงนั่นแหละแล้วแต่ นี่ไงต่อไปเนี่ยหนพกาป้าอ้อยหมดเลยเพื่อนเนี่ยมันโอนเอ็นหมดเลยเอาที่หลับได้นะหลับไม่ได้เดี๋ยวป้าอ้อยก็จะไปชำแหละเขา เนี่ย ดินร่วมหมดเลยแบบหนามันชุ่มอ่ะมันไส้ในเนี้ยมันเต็มแต่นี่มันก็ลอยป้าอ้อยก็เลย <laughs> ยกขึ้นมาตั้งแล้วก็กดไม่ เสียดายยังสวยก็กะว่าจะมาค่ายใกล้ๆวันสุดท้ายหนูสละลูกเนี่ยหมดเลยเอียง ฟ้อนเนี่ยเพื่อนๆตื่นมานี่อีแบะอีแฉะไปหมดเลยหมดเนี่ยนี่ใบให้ดูใบเนี่ยใบเขาเนี่ยเห็นปะทรงใบเนี่ยแล้วก็อย่างเงี้ยเนี่ยข้าว เขาข้าวเรื่องๆแดงๆครบนะครบสูตรเลยนะเนี่ยแล้วก็ใส่เนี่ยแม่พันธุ์อย่างนี้เลย มี1 2 3 4มีถึง5 ต้น เนี่ยเอาที่หลับได้นะเพื่อนๆใครรับไม่ได้ไม่ต้องเอานะเดี๋ยวป้าอ้อยพัดหลือเลยแหละเลือดแต่ตอนนี้ก็เอามาค่ายก่อนเพื่อใครจะไปทึ่งแล้วก็ไปเอาดินใส่ <laughs> แล้วแต่เพื่อนๆเนี่ยมันไม่ได้เหี่ยวอะไรแล้วตอนแรกมันแข็งแรงดีบอกว่าอีฟอน อันทะลึ่งหน้ามาตั้งข้างนอกไงเนี่ยรอดไหมเนี่ยเห็นป่ะเพื่อนๆสูงกว่าต้นแม่เนี่ยก็เข้าแข็งแรงดี แต่นี้มันฝนอะไรเนี่ยดินมันก็นั่นแหละดินมันเลยร่วมไง เนี่ยอันเนี้ยมันร่วมก็เลยพยุงไม่ได้ ใครจะรับต้นนี้กอนี้นะมีทั้งหมดกี่ต้นนะป้าอ้อยบอกกี่ต้น1 2 5ต้นเป็นกอ5ต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่400 บาทเพื่อนๆอะตอนแรกกะจะขาย500ก็ดูซะละลูก ข้อที่400 บาทนะจ๊ะเพื่อนๆจ้านพเก้าเอาที่รับได้นะรับไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวป้าอ้อยหรือไม่เสียใจหรอก นพเก้า พอไปถึงเพื่อนๆก็เอาดินใส่มาให้เต็มเดี๋ยวเพื่อนๆป้าอ้อยใส่เต็มก็จะหนักเพื่อน400 บาทมี5ต้นนะจ๊ะนพเก้าทุกอย่างมีค่าจัดส่งนะจ๊ะไม่ได้รวมส่งเนาะนี่นพเก้าให้ดูเนี่ยเน้นๆอย่างนี้เลยเนาะ ข้อที่400 บาท อันนี้ก็เป็นบอนเก้าอีกหนึ่งตัวอันนี้คือแก้แล้วนะจ๊ะนี่ อันนี้มีนามว่าจบพระนครเพื่อนๆพอแก้แล้วจะเป็นแบบนี้เนาะจบพระนครบอนเก้านะจ๊ะ เป็นบอนฟอร์มกอธรรมชาติเลยมีลูกทั้งหมด3ต้น3ต้นนี่ใบใหญ่ๆนี่คือต้นแม่นะจ๊ะต้นลูกก็คือข้างล่างนี่จบพระนครเพื่อนๆนี่ อันนี้ป้าอ้อยข้อที่350 บาทจบพระนครบอนเก้าใครยังไม่มีเอาไปสะสมได้เลย จบพระนคร ป้าอ้อยมีต้นเล็กป้าอ้อยว่าจะเอาไว้ไอ้นี้ทำพันธุ์ ป้าอ้อยข้อที่350นะจ๊ะ บอนเก้าเนาะกระถาง8 นิ้วเพื่อนๆมีต้นแม่เนี่ยซ่องแล้วก็ต้นลูก ซ่องใบแล้วต้นแม่มีลูก3ต้นจ้ะจบพระนครนี่เท่ากับ4ต้น350แล้วก็อันนี้ที่เป็นบอนเก้าอ่ะที่ป้าอ้อยบอกไม่มั่นใจว่าเป็นกุมภกันอาซ่าหรือเปล่าอ่ะที่ป้าอ้อยแยกนอกจำได้ป่ะจ๊ะเนี่ย นี่ป้าอ้อยแยกนอกถึงได้บอกแยกมาจะ2 เดือนแล้วนะ แล้วก็มีคุณนาเคยสร้างไว้อยู่นะจ๊ะคุณนาตอนนี้เนี่ย อันนี้น่าจะเป็นใบเก้าเข้าป้าอ้อยจะดึงทิ้งแหละ อันนี้รอดไหมเข้าอันนี้ขึ้นมาไม่กล้าดึงกลัวมันจะหลุด นี่ รอด นี่ป้าอ้อยต้องเลี้ยงเนี่ยแล้วก็ลูกโพ่มาแล้วซ่องต้นเพื่อนๆ ทิมใหม่ อันไหนล่ะ เพราะว่าป้าอ้อยเลี้ยงมาตั้งนานแล้วไง ซึ่งเดี๋ยวบอกว่าเนี่ยต้องเลี้ยงนานๆไม่งั้นมันไอ้นี่ แล้วก็โอ้โหหน่อใหญ่มากก็ตอนที่แยกหน่อเพื่อนๆก็เห็นเนาะอุ๊ยเสียบโดนอะไร <laughs> โดนอะไรก็แล้วแต่ ป้าอ้อยไม่มั่นใจนะแต่ก็ถามเข้าแล้วมันเขาบอกไอเนี่ยกุมภกันอาซ่า ถ้าไม่ใช่ก็ไม่รู้เพราะมันเป็นบอนเก้าเนี่ยเราเริ่มกัดซี่แบบนี้แหละเห็นปะเพื่อนๆเห็นไหม มันจะใกล้ข้าวๆแล้วนี่นอใหญ่มากมีลูกขึ้นมาแล้วซ่องต้น นี่มีหู้ปะเนี่ยหู้ยังไม่มีหู้นะเนี่ยเห็นปะเขากัดเป็นข้าวๆอย่างนี้เนาะใบยาวแบบเนี้ย ป้าอ้อยก็ไม่รู้นะเอาที่เพื่อนๆรับได้ต้นนี้ใครจะรับป้าอ้อยข้อที่280 บาท มีลูกนี่แล้วก็มีเนี่ยแต่เป็นบอนเก้าแน่นอนคนค่ายเขาก็ไม่มั่นใจเขาบอกว่า น่าจะเป็นกุมภกันอาซ่าแหละ ต้องหลอกกัดซี่ถ้าเป็นบอนเก้า ไม่รู้เพื่อนๆแต่ข้อที่280จะบอกว่าหัวใหญ่ กระถาง8 นิ้วเพื่อนๆมีลูกซ่องต้นเห็นไหมแล้วดูโคน นี่เขาเริ่มกัดซี่แล้วเห็นปะจ๊ะนี่280 บาท อึ๊บ ต่อไปอันนี้คือวิษณุกรรมประสิทธิ์กระถางสุดท้ายแล้ว มีอยู่4-5กระถางหมดนะจ๊ะเพื่อนๆค่ายรอบนอกก็หมดวิษณุกรรมประสิทธิ์กระถางนี้ใครจะรับป้าอ้อยข้อที่250 บาท กระถางฟอร์มกอไปแล้วจ้ะ เป็น <coughs> ตับกรุงเทพเนาะฉลองกรุงเทพ วิษณุกรรมประสิทธิ์ วิษณุกรรมประสิทธิ์ป้าอ้อยข้อที่250นะจ๊ะ กระถาง8 นิ้วเพื่อนๆใส่แม่พันธุ์อ้าวนี่จ้ะ ใครที่ยังไม่มีเอาไปสะสมกันอันนี้บอนสวยเพื่อนๆแตกกอเก่ง มีไว้เหอะยังไงเสน่ห์เข้าสวยจริง เอาละจ้ะสุดท้ายนี้วันนี้ป้าอ้อยก็มีเรื่องราวดีๆห้องการที่เราจะขยายบอนซี่นะจ๊ะเพื่อนๆก็ลองไปดูกันเนาะว่าลักษณะบอนซี่ของเราเป็นยังไงถึง เวลาจะขยายพันธุ์ได้หรือยังอะไรเงี้ยเพื่อนๆก็ลองเอาไปทำกันดูเนาะสุดท้ายนี้วันนี้ป้าอ้อยขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีมีความสุขทุกคนนะจ๊ะ ฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามาช่วยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยด้วยนะจ๊ะขอบคุณเพื่อนเก่าขอบคุณกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกคนเลยนะจ๊ะที่ให้การสนับสนุนเลยมาวันนี้ป้าอ้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้ขอให้เพื่อนๆทุกคนจงมีความสุขนะจ๊ะป้าอ้อยไปก่อนนะสวัสดีจ้า